สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง สาวโซเชียลหลายๆ มื้อนี้มากินข้าวนำกันครับ กับบ่าวแมน กินผัดคะน้าครับ ผัดคะน้าแซ่บๆ ตำซั่ว ต้มไก่มีแต่น้ำดอกวะ ต้มไก่กินไปแต่เว็นพุ้น มีแต่น้ำ หนุ่มต่างแดนก็มีส่ำนี้แหละครับ มากินผัดคะน้านำกันครับ กินข้าวแซ่บๆ นำกัน ข้าวก็แข็งๆ ดอก หุงไว้ 4-5 มื้อแล้วล่ะ ช่วงนี้งานบ่ค่อยมี เฮ็ดอาร์ไบต์ บ่ค่อยมีงานดอก กินไปครับ มีส่ำใดกินส่ำนั้น พ่อแม่พี่น้อง นี่แหละชีวิตเกาหลี ชีวิตเกาหลีมีส่ำนี้แหละครับ พ่อแม่พี่น้อง บ่มีหยัง อยู่ส่ำใดกินส่ำนั้น พวกอยู่บ้านว่าแต่เฮาร่ำรวย ร่ำรวย จักสิมีหยัง นี่แหละ อดๆ อยากๆ คือกัน อดอยากกับอยู่บ้านเฮาอีก พี่น้อง นี่แหละครับ ผมสิบอกให้ ชีวิตต่างแดน เอา บ่เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวผมขอเวลากินข้าวก่อนเด้อ เอา ส่ำนี้ล่ะ กินกับบ่าวแมนเด้อ กินข้าวเด้อ แซ่บๆ เด้อ นัวๆ แซ่บๆ นัวๆ เอา